ก็โอเคครับอยู่กับผมชื่อช่องคือผมก็ไม่อยากอ่านชื่อช่องนะมันยาวนะครับก็ นับตั้งแต่อยู่กับผมเองนะครับ ก็นี่ก็จะมาใครที่อยากเล่น Area F2 นะครับก็คือเซิร์ฟไทยปิดไปแล้วนะครับคือแต่ตอนนี้เซิร์ฟจีนยังไม่ปิดนะครับ อยู่ใน 4399 นะครับเป็นเซิร์ฟจีนนะครับ นี่นะครับยังไม่เปิดเอ้ยคือยังไม่ปิดตัวลงนะในเวลาเซิร์ฟจีนนะครับต้องรอตัวเปิดเซิร์ฟจีนก่อนนะครับก็ น่าจะอีกไม่นานหรอกนะครับก็รอกันไปนะครับเซิร์ฟจีนนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอป ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับว่าใครอยากจะเข้าไปเล่นหรือเข้าไป นัดไว้ก่อนก็ได้การนัดนะครับก็คือการคือ ลงทะเบียนนั่นแหละนะครับมันจะ ให้สมัครตัวแอป 4399 ก่อนปั๊บ ก็ค่อยมาลงทะเบียนได้นะครับก็ทำกันนะครับก็ ใครอยากแบบอยากเล่นใครแบบคือเคยแบบเล่นเซิร์ฟไทยมาแล้วอยากจะ คือเสียดายเกมนะครับก็มา การนัดแบบนั่นแหละการลงทะเบียนในเซิร์ฟจีนได้นะครับลิงก์ใต้ล่างนะไปโหลดกันเยอะๆนะครับพี่น้อง